ผมวงเกมเมอร์นะครับวันนี้จะมา พาทัวร์เซิร์ฟ Spocket กับ clan ผม เป็นเมือง สร้าง clan ก็ ก่อนอื่นนะก็ login ก็ L O G I N ก็ รหัสผม B A A B A ไม่ใช่ channel เลย นะครับ ก็ เดี๋ยวขอปรับเป็น Control Shift หรือว่า Shift Control นั่นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดผิดผิดโทษครับโทษ โอเค ใช้ได้อยู่ ก็ก่อนอื่นทับ home ก่อน ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ set home ไว้ก็ มีระบบ set home นะ ก็สามารถตั้งชื่อได้แต่ว่า ไม่ไม่อยากตั้งชื่อว่าขี้เกียจพิมพ์นะ มัน ไม่มือ ก็เนี่ย แค่ของผมนี่ครับ ตำแหน่งของคนในพันธมิตรเค ไม่รู้ครับอ่านว่า โอตาคุอวย อ่านไม่ออกชื่อหัวหน้าพันธมิตร อะไรก็ไม่รู้นานาคอมมานเดอร์ นี่ก็ผมรองหัวหน้า บูม นี่ก็รองหัวหน้าสองมีรองมีรองหัวหน้าเยอะมาก ภูมิคุง แล้วก็เป็น Assassin Level มีเลเวลเลเวล เลเวลสิบสี่ชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้ก็ชื่ออะไรไม่รู้ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ ก็นี่ครับ แคนผมก็ มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ แคนแคนอื่นคนเยอะกว่านี้อีก ก็นี่ชื่อ นี่ก็เจนเกมเมอร์ก็ มีคนใช้ ชื่อ channel ของคนดังๆเยอะเลย ก็มีพี่เคนเคซี่ เจนเกมเมอร์ แล้วก็แท็กเกอร์ซาซา ก็ ถ้าเกิดใคร ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวแปะ ไอ พี ไว้ใต้ล่างคลิป นะครับ วันนี้ก็ขอไม่ทัวร์เซิร์ฟได้ไหม มา มา มาดูเอาเองได้ไหม เพราะว่าขี้เกียจแล้ว นี่ก็ห้องเรียน นี่นะนะคอมมานเดอร์ เป็นผู้สอนจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนผมพฤหัสถึงศุกร์ เออพฤหัสกับศุกร์ เออ อันนี้ก็สามวันละสองวัน โอเค นี่ก็ที่นั่งเรียนผม เกาอยู่ใคร ขอสักหน่อย เออ มาแล้วนักเรียนครับ โอเค ฉันเรียนก่อนใช้ป้ายใช้ป้ายเขียน เออ แหลกแหลกแหลก แหลกแหลกแหลก เซิร์ฟเล่เซิร์ฟคนเล่นเยอะมาก เอ เออ ไปดี เลขแล้วกัน หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งพัน ไม่เอา สอง เออ เอาเอาเก้าคูณ เก้าอืมเท่ากับ แปดเอ็ดใช่ไหมอุ้ยอุ้ย เอ๊ะ อ่า อ่านกันซะ นาคอมมานเดอร์ โอ้ นี่ไงนานาคอมมานเดอร์เข้ามาแล้วครับ แปดสิบเอ็ด ถูกต้องแล้วครับ โอเค เออ เอ้ยเอ้ยโอ้โห ชิดให้ ชิด โอ้ my god โอ้ no ไม่นะ จะเป็นเหมือน พี วี พี นะ เฮ้ย รำคาญ ไม่ใช่เพื่อนหรอก ไม่มีเฟซ เพื่อนของพี่นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยครับที่หลุด มันไม่เรียกว่าหลุดถลุดมันนั่นแหละ โอ้ยรอกันไปก่อนนะ อ๋อเขาทำเนี่ยโอเคเขาได้ครับโอเคต่อเลยต่อเลยต่อเลย ก็ ล็อกอิน เข้ามาก็ล็อกอิน งั้นจะเข้าเข้า เข้าได้แต่เดินไม่ได้โอเค โอ้ยติดบั๊ก โอเคครับ เออขอบคุณครับครู เออ T P A N A N A กระถุย C O M M A N D E R โอเค ระหว่างนี้เราก็เดินไปด้วยเลย เออวาร์ปโซนโอเค ใครยิงธนูโอเคโอเคโอเค เออ เออไม่เรียนแล้วเหรอ โอ้ไม่ God โอ้ my god โอ้ my god เออ เออ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่ได้ งั้นก็ใช้แบบนี้ไปเลย ทุกคนผู้ชมจะว่าเอา อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ ต้องขออภัยอีกรอบนึงนะครับที่ ที่เออที่เออที่ที่ที่ต้องออกแล้วเข้าใหม่ นะครับ อืมได้ยิน เดี๋ยว โอเค เข้าไปลองในนี้ก่อน เฮ้ยไม่จริง อุ้ยขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆนะที่ ออกแล้ว เข้าใหม่หลายครั้งเลย อืม เออ โอ้ย โอ้ย อืมซ่อนได้เงินมา โอเค เจ็ดนาที โอเค โอเคโอเค ได้แล้วได้ได้ได้โอเค เออคนจะไม่ได้ยินเสียง พัดลมนะครับ ก็ร้อน ขาดพัดลมไม่ได้ ขาดพัดลมแล้วจะชักกระตุก เหมือน เอ บี ซี สักทุย ล็อกอินก่อน G I N ถ้าเกิดได้ยินเสียงคนคุยก็ ไม่ต้องแปลกใจไป แม่ผมเอง นะครับ ก็พูดดังอยู่พอสมควรเลย อยู่นอกบ้านนะเนี่ย ผมอยู่ในบ้านแม่อยู่นอก โอ้โห ดังชีด ที เอ ถ้าเกิดใครอยาก ที พี ผมมาก็ ที พี เอ แล้วก็ เป็นรัก B A B A B O O M ทุอุ้ยโอ้ผิดคนผิดคน โอเค R D เอ่อ N N A C O M M A N D E R มาเล็กแล้ววะ อืมเฮ้ย เอ้ยวับโซน ขอนานา อะไรอะเออ เข้าหัวแคน อุ้ยโอเคโอเค มันไม่มันมันไม่ว้าไหมอะ จะขอเป็นเพื่อนร่วมแคน เออ โฟมก่อน M E หนึ่ง โอเคเฮ้ยว้าวว้าว โอเค ดาร์ก เฮ้ยมันไปทำอะไร แก ไปทำอะไรฉันเป็นผู้ดูแลนะ รองหัวหน้าเลยขอเขาแค่เหรอ แค่นี้มีไม่จำกัดกี่คนก็ได้ทั้งเซิร์ฟเลยก็ได้ นี่ก็บอร์ดความคิดเห็นผมทำเองนะครับ อืม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าผลผลิตหายไปไหน ตั้งแต่มีคนใหม่เข้ามา อี อุ๊ยใครอะ แกคือใคร เมื่อกี้ฉันเห็น แกบินอะ ก็ เออบอกบอกบอกที่เขาหน่อย ผมอัดอยู่ ผม อัด อยู่ ใคร อยาก คลิป โอเค เดี๋ยวโอ๊ยแหลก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  ก็ขออภัยด้วยครับที่แหลก เออเอาเทคโนโลยี ไปเหอะให้ได้ นี่ก็เป็นฟาร์มอัตโนมัติก็ไม่รู้ว่า ใครมาอุดเอากระจกมาอุดแล้วทรายก็หาย นี่ก็สร้างเอง สวนสาธารณะ กลางกลาง ไม่ใช่กลางหรอก เออ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว พาไปดูบ้านหน่อยแล้วกัน พาไปดูบ้านหน่อยแล้วกัน เออเสียงที่กิฟ ที่กิฟบุรีอ่ะเออเสียงเหมือนนะอีเออ เออ กิรันสวัสดี อุ๊ยกระจกแหว่ง แล้วเออมีกระจกอยู่ พาไปแล้วกันบ้านเรา เออ มา พบกัน ถือว่าคุ้ม เดี๋ยวผมผม ผมอาจจะ อัพเลสเพย์กับ กับเซิร์ฟนี้สลับกัน นะคะ ก็จะมาเออลืม ถ้าใครจะล็อกกล่องล็อกใครใครจะล็อกกล่อง ให้พิมพ์ตามผมเลยนะ นี่สอนปลั๊กอินค่ะ เขียน slash pg l o c k แล้วก็ ไปแกะที่กล่องได้เลย ก็จะล็อกให้แล้ว อย่างเช่น เนี่ยเขาล็อกกล่องเนี่ยเปิดไม่ได้ มันจะเขียนว่า pg info to get more info about the เช็ด หมวกเหล็กเหรอ ก็ ก็ไม่มีอะไรแล้ว อยากทำโอ้ย ใครมาทำเนี่ย ไม่สวยเลย นี่ก็ลานอเนกประสงค์ ที่พี่แกทำนู่น ญี่ปุ่น ใช่หรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้สิ อืม ก็เซิร์ฟนี้ก็แหลกอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะว่าเครื่องผม แรงแล้วนะ อันนี้แหลกมาก เรียกให้แล้ว สามสาม ไม่เห็นเว้ย เออ พาไปดูไอ้นี่นะกัน โอ้ยโอ้ย แหลกแหลกแหลกสปาก็ไปดูกันเองนะเพราะ ไม่ไม่ไม่อยากไม่อยากรีวิวเยอะขี้เกียจ ขี้เกียจครับบอกตรงๆบอกตรงๆเลยขี้เกียจมากว้าย โอ้ย กู เห็นบ้าแล้ว เห็นบ้าแล้ว อืม เออ เออ โอ้ เฮ้ยพระ นี่เออเก็บ อันนี้คือบริษัทบริษัท Google ทำไมเราอยู่กันดีมีสุข นี่ก็ของผมมาสร้างเอง ขอเผาอะไรหน่อยแล้วกัน ขาเทียน ขาเทียนทอดมาก อ่า เสียงใครวะ หนวกหนวกหู เอื้อเอื้อเจ็บ อือหือเสียงเกม ว่าแล้วต้องดังไป ขออภัย ขออภัยด้วย อุ้ยทำไมกำแพงมันใหญ่จังอะ มาทำตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยไม่มีทางเข้าอื่นเลยเหรอ เออทำทางเข้าสักหน่อย เอื้ออืม หลัง โอ้ทำมาข้างหลังตรงนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้โห เฮ้ย อุ้ยอุ้ยน้ำตกใจ ตกกระจุยหมด โอเค เอาให้มีทางออกตรงนี้ ทำทางออกไว้หน่อยก็ดีนะ ไม่รู้จะออกทางไหน โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย